สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ถ่านอัดแท่งจากกากกาแฟนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ พลังงานหมุนเวียนคือพลังงานที่ได้จากธรรมชาติ คือการนำเอาเศษไม้และกากกาแฟ มาทำถ่านเพื่อใช้ประโยชน์ในการประกอบอาหาร จะสังเกตได้ว่าปัจจุบันมีการนำถ่านที่ทำมาจากไม้มาใช้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นกลุ่มเราจึงสนใจนำเศษไม้ที่เหลือทิ้งนำกลับมาแปรรูปแทนการตัดต้นไม้ใหม่ ประโยชน์ใช้สอย ใช้แทนการซื้อถ่านใหม่ 2. เป็นเชื้อเพลิงสำหรับใช้ในครัวเรือน 3. เป็นเชื้อเพลิงชีวมวลสามารถนำกลับมาใช้ทดแทนถ่านทั่วไปตามท้องตลาดได้ 4. มีความร้อนเทียบเท่ากับถ่านทั่วไป และสร้างมลพิษน้อยกว่า และนี่จะเป็นรูปภาพขั้นตอนการดำเนินงานถ่านอัดแท่งจากกากกาแฟนะคะ ปัญหาในการจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์นะคะ 1. เวลาว่างของสมาชิกในกลุ่มนั้นว่างไม่ตรงกัน 2. การชี้แจงรายละเอียดของงาน 3. การแบ่งงานและหน้าที่ความรับผิดชอบ แนวทางการแก้ไขนะคะ เราจะมีการประชุมวางแผนในการจัดทำโครงงาน 2. การแจกแจงงานให้เท่าเทียม 3. การเรียกประชุมกลุ่มเพื่อแจ้งรายละเอียด การพัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์นำไปทดลองใช้ในครัวเรือนของผู้ประดิษฐ์ สามารถนำมาใช้งานได้จริง ติดปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศ และเรื่องของการอัดเป็นรูปทรงฐาน ซึ่งได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวแล้ว และสามารถพัฒนาต่อยอดไปยังร้านค้าต่างๆ ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ